สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับรถกระบะที่หลายคนจับตามองมากที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้ และขอบอกเลยว่าพอเห็นครั้งแรกผมเองก็ต้องหยุดดูนี่คือ 2026 NissanNavara และต้องพูดตรงๆว่าดีไซน์ด้านหน้าของมัน เกินความคาดหมายจริงๆ รถกระบะที่เคยดูเรียบๆวันนี้กลับมาในลุคที่ดุดันแข็งแกร่งและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นแบบเห็นได้ชัด ถ้าคุณคิดว่า Navara รุ่นก่อนๆดูธรรมดาวิดีโอนี้อาจทำให้คุณเปลี่ยนความคิดไปเลย ตั้งแต่ไฟหน้าใหม่ที่ดูคมขึ้นกระจังหน้าที่ใหญ่และหนากว่าเดิม ไปจนถึงเส้นสายของกันชนหน้าทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ดูบึกบึนและจริงจังมากขึ้น มองจากด้านหน้าแล้วให้ความรู้สึกเหมือนรถกระบะสายลุยเต็มตัว แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความหรูผสมอยู่ ไม่ได้ดูดิบจนเกินไป นี่คือสิ่งแรกที่ทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์ และเป็นเหตุผลว่าทำไมดีไซน์ด้านหน้าของ Navara 2026 ถึงถูกพูดถึงอย่างมาก เมื่อมองจากมุมด้านข้างจะเห็นได้ว่าทรงโดยรวมยังคงเอกลักษณ์ของ Navara เอาไว้แต่มีการปรับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ให้ดูทันสมัยมากขึ้นเส้นตัวถังดูชัดเจนขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต และความสูงจากพื้นก็ยังให้ความมั่นใจสำหรับการใช้งานแบบออฟโรดหรือการขับขี่บนถนนที่ไม่เรียบ ด้านหลังของรถก็ได้รับการปรับดีไซน์เช่นกัน ไฟท้ายดูคมและทันสมัยขึ้นฝากระบะให้ความรู้สึกแข็งแรงเหมาะทั้งการใช้งานจริงและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นขนของทำงานหรือใช้ขับในเมือง Navara รุ่นนี้พยายามทำให้ภาพลักษณ์ของรถกระบะดูเป็นรถอเนกประสงค์มากขึ้น ไม่ใช่แค่รถทำงานอย่างเดียว เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ตรงนี้ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนอาจไม่คาดหวังมากนัก แต่พอได้นั่งจริงต้องบอกว่านิสสันทำการบ้านมาดี ห้องโดยสารให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าที่คิด วัสดุที่ใช้ดูดีขึ้นการจัดวางทุกอย่างเป็นระเบียบเบาะนั่งให้ความสบายรองรับสรีระได้ดีโดยเฉพาะในระยะทางไกล แผงหน้าปัดและคอนโซลกลางออกแบบมาให้ใช้งานง่าย หน้าจออินโฟเทนเมนต์มีขนาดกำลังดี รองรับการเชื่อมต่อที่จำเป็นสำหรับการใช้งานยุคใหม่ พวงมาลัยจับถนัดมือให้ความรู้สึกมั่นคง และตำแหน่งการนั่งก็ทำให้มองถนนได้ชัดเจน นี่คือจุดที่ทำให้ Navara 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะสายลุยแต่ยังเหมาะกับการใช้งานในเมืองและการเดินทางกับครอบครัวอีกด้วย ในเรื่องของสมรรถนะแม้นิสสันจะยังคงพื้นฐานเครื่องยนต์ที่เน้นความทนทานและแรงบิดที่เหมาะกับรถกระบะ แต่การปรับจูนในรุ่นใหม่นี้ทำให้การตอบสนองดีขึ้น ขับในเมืองไม่อืดขับทางไกลมั่นใจ และเมื่อต้องการพละกำลังสำหรับบรรทุกหรือขึ้นทางชัน ก็ยังทำได้ดีตามมาตรฐานของ Navara ช่วงล่างยังคงเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ ให้ความนุ่มนวลกว่ารถกระบะหลายๆ รุ่นในตลาดขับบนถนนเรียบก็สบายขับบนถนนขรุขระก็ยังควบคุมได้ดี ไม่กระด้างจนเกินไป ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชอบใน Navara มาตลอดและในปี 2026 ก็ยังคงรักษาจุดแข็งนี้ไว้ได้ มาถึงเรื่องราคากับความคุ้มค่าตรงนี้คือคำถามสำคัญสำหรับหลายคน Navara 2026 วางตัวเองไว้ในกลุ่มที่ต้องแข่งขันกับคู่แข่งอย่างไฮลักซ์และรุ่นอื่นๆในตลาดแต่สิ่งที่นิสสันพยายามทำคือการให้ดีไซน์ที่ดูใหม่ขึ้น ภายในที่พรีเมียมขึ้น และ feeling การขับขี่ที่เน้นความสบายมากขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มองหารถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ได้เน้นแค่ลุยอย่างเดียวแต่ต้องการความสบายและภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัย Navara รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมาก แน่นอนว่ารถคันนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน ถ้าคุณต้องการรถกระบะที่ดิบสุด แข็งสุดเพื่อการบรรทุกหนักตลอดเวลาอาจจะมีตัวเลือกอื่นที่ตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าคุณต้องการรถกระบะที่ขับสบาย ดูดีใช้งานได้ทุกวันและมีดีไซน์ด้านหน้าที่โดดเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด Navara 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สุดท้ายนี้ผมอยากรู้ความคิดเห็นของคุณ คุณคิดว่า 2026 NissanNavara กับดีไซน์ด้านหน้าแบบใหม่นี้จะสามารถสู้คู่แข่งในตลาดได้หรือไม่ และถ้าต้องเลือกรถกระบะในปีนี้ Navara จะอยู่ในลิสต์ของคุณหรือเปล่าคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ถ้าคุณชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CA Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคตแล้วพบกันคลิปหน้า